โอเค วันนี้อาจจะไม่ได้ชวนเพื่อนมาเพราะว่า เอ่อ ตอนเปิดมิดแล้ว ไอ ที่ผมถ่ายมัน ไม่ได้ยินเสียง ก็ต้องขอโทษสองคลิปนั้นด้วย อ่ะ งั้นมาเล่น Among Us เลยละกัน คุณผู้ชมสามารถเล่นกับผมได้นะ ไม่หนีไปไหนหรอก หลังจากจบคลิปนี้เสร็จแล้วล่ะนะ โอเค คือคราวที่แล้ว อัดเป็นนะ หลายนาทีหลายชั่วโมงคือมามาดูอีกที ไม่มีเสียง กดผิด อืม อืม โอเค มาแล้ว มาแล้ว โอ้ อันนี้ดี อันนี้ดี วิ่งไว อ่า อันนี้ดี ปัดตอนที่เริ่มเลยแล้วกัน โอเค ไม่กี่นาทีผมพิมพ์ไปแล้วว่าเริ่ม มันก็เริ่ม โอเค ไม่ต้องห่วงแล้ว มีเสียงแน่นอน ไม่เป็นคนวะที่ได้เป็น impostor ทุกคนทุกคนคิดว่าใครเป็นช่วยบอกด้วย อันแรกใครเป็นก็ พิมพ์มาบอกด้วยอ่ะ โอเคไม่ต้องพิมพ์บอกแล้ว รู้แล้วตอนนี้ว่าใครเป็น Oh my god โอ้ Oh my god โอ้ไม่นะ พวกมึงฉลาดกันด้วย โอ้โห คิวแล้วก็ report เองไอ้สัตว์เอ้ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันพูดว่าอะไร ผมอ่านไม่ออก หืม แอดมิน ทำไม ทำไม เฮ้ย อ่านหน่อยดิ เนี่ย ไอ้สองตัวเนี่ยโอ้ย ไปละเออแค่เนี่ย ไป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 ตามมึงอะ น่ารำคาญจัง มันจะกัดไปโอ้ยลืมไปเป็นผี เอ้าลืมไปได้ยังไง โอ้ my god มาถึงกูก็ไปคนแรกเลย ไป โอเคจะไปหาคนแป๊บเดียว รอมาตั้งยาวนานมันก็ยังไม่รับสายไม่เป็นไรเล่นเกม Roblox รอมันแล้วกัน บางทีมันอาจจะไม่โทรมากัดนะ คุณอยาก อยากเป็นเพื่อนไอดีหลักผมไหมนี่ อยากเป็นอยากเป็นเพื่อน กับไอดีหลักผมไหมนี่ อันนี้ตัวสีดำนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่สามสี่ตัวนี่มันคือตัวนี่ตัวดำเนี่ย ไม่ได้ฟาร์มเลยเว้ยช่วงนี้ โอเคแล้วก็มาอยู่ในเกมนี้แล้วมา อ๋อคือแอบเล่นมาแล้วนิดนึง เอาคนนี้ก่อนแล้วกันเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บัก เฮ้ย ออกก็ยังไม่ได้เออ ชิบหายแล้วไงยื่นไม่ถึง โอ้ ได้แค่นี้ เฮ้ย ได้แค่นี้ โอเคเราไปฟาร์มกันเลย อืมคุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่า ไอ้สีแดงเนี่ยมันคืออะไรใช่ ใช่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  ใช่ อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะนี้เป็น ไอ ดี รอง ใช่เห็นไอ้สีแดงนี่ไหมเห็นไหม เนี่ยไอ้สีแดงเนี่ย ไอ้สีแดงเนี่ยที่มันอยู่ล้อมรอบอะ คุณผู้ชมลองเข้าไปสิ แน่มันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันไม่ให้กูเข้ากูไปละ อ้าวก็ทีลืมอัดโอ้ ทำตั้งนานลืมอัด โอเคตอนนี้ถึงเก้าสิบหกแล้วอีกนิดเดียวก็จะหนึ่งร้อยแล้วโอ้ โอเค ลองนี้ดูสิ จะเป็นเราไม่ได้ สองอันหรอ ไหว สามอัน ยังไหวอยู่ สี่อัน ก็ยังไหว โอ้ ห้าอันไหวไหมไหวไหม ไหว หกอันหกอัน โอเคปันสุดแค่หก เงินน่าจะได้แล้วละมั้ง เอ้ยไม่สิ ความแข็งแกร่ง อือหนึ่งร้อยแล้ว โอเครับเราไม่ได้ เพราะไม่ได้อัด โอเคลากมาถึงนี้ก็พอได้แล้วละมั้ง เราต้องเป็นเหมือนคนนี้ให้ได้ หรือเปล่า อืม ดูคงไม่เสียกระดาษทิชชู่มาทำอ่านเลย ได้คลิปเมนด้วย เป็ด อืมเมื่อไหร่จะได้ของแรก็เพราะบ้าง เป็ด อืม ขอแต่คนที่ได้ของแรเลยละกัน โอ้ my god ดีนะที่อัดทัน โอ้ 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 เอามาทำเพียกอะไรนักหนา ไม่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  เออ เออ วันนี้ไม่พอ ถ้ามี Robux ก่อนนะเออ จะได้แค่สองอัน โอ้ my god โอเคไปยกอันนั้นก่อนแล้วกัน วิ่งกระโดดมันจะไวกว่านะ ถ้าเล่นในโทรศัพท์อย่างผมก็ทำตามได้เลย ไม่ต้องมาไกลมาก โอ้ย เออ โอ้โห โอ้โห อยู่ตรงไหนจุดเริ่มต้น อัน จริงอ่ะ ง่าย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  แค่มันกิ้งก็พอ หนักอะไร เออก็กิ้งแล้วสิ เฮ้ยทำไมกิ้งไม่ได้วะ อืม มันไม่กิ้งอ่ะ เฮ้ยมาดิมาดิ อยากให้ผมเปิดกล้องไหม อยากไหม อยากไหมถามก่อน ฮัลโหลทุกคนอยู่ไหมเนี่ย อ่า ไม่เปิดดีกว่า คราวที่แล้วอยู่ระดับมากกว่าหนู ทำไมมันหน่วงหน่วง อืม แค่นี้แหละ ไปละ